สูตรปรับสีผิวให้ขาวขึ้น ช่วยให้ผิวขาวเนียนสม่ำเสมอกัน แก้แขนดำ ข้อศอกดำ ขาดำ ตาตุ่มดำ และขาหนีบดำ มาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมมะขามเปียกหนึ่งกำ นำมาแกะเอาก้านออกก่อน มะขามนั้นมีสารที่เรียกว่ากรด เอ เอช เอ ซึ่งช่วยขจัดสิ่งสกปรกออกจากผิว ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ พร้อมกระตุ้นให้เกิดเซลล์ใหม่ที่ทำให้ผิวขาวและเนียนนุ่มมากขึ้น มะขามยังมีวิตามินชนิดต่างๆ ซึ่งเป็นวิตามินที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลผิว ยังช่วยลดความหยาบกร้านตามข้อศอกและข้อพับต่างๆได้ นมหนึ่งแก้วเล็ก นมสดนั้นมีกรดแลคติกซึ่งช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก ช่วยให้ผิวขาวสว่างขึ้น และยังช่วยบำรุงผิวให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น นำมาบีบผสมกับมะขาม บีบไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นเนื้อครีมข้นๆ เอาเม็ดและกากมะขามที่เหลือออก น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา น้ำผึ้งเป็นสารให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ ทำให้ผิวหนังมีความอ่อนนุ่มและยืดหยุ่น ยังช่วยลดความหยาบกร้านและต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย ในน้ำผึ้งนั้นยังมีคุณสมบัติเป็นสารแอนตี้ออกซิแดนต์ ซึ่งช่วยปกป้องผิวหนังจากการถูกทำลายของแสง ยู วี ช่วยในการเสริมสร้างเซลล์ผิวหนังใหม่ ขมิ้นครึ่งช้อนชา ขมิ้นชันช่วยผิวขาวผ่องและสวยเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ยังช่วยลดเม็ดสีที่ทำให้ผิวของเราคล้ำลงได้ ขมิ้นยังทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ป้องกันผิวหนังจากเชื้อโรค ยังเป็นยาฆ่าเชื้อ ต้านการอักเสบ ช่วยทำให้ผิวแข็งแรง ลดรอยสิวจุดด่างดำ ยังช่วยเพิ่มความนุ่มลื่นของผิวกาย ให้ผิวเรียบเนียนมีสุขภาพดีขึ้น คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน วิธีการใช้งาน เริ่มจากทำความสะอาดผิวก่อน นำทรีทเมนต์ที่ทำเตรียมไว้มาทาให้ทั่ว และขัดวนเบาๆด้วยฝ่ามือของตัวเอง หรือจะใช้ใยบวบหรือแปรงช่วยขัดได้ ขัดวนประมาณ สอง นาที และพักทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ นาที คุณสามารถทำสูตรนี้ได้ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ เมื่อครบเวลาให้ล้างทำความสะอาดออก ผลลัพธ์ ผิวสะอาดเนียนขึ้น ตามข้อพับหรือจุดที่มีคราบฝังลึก ผิวที่โดนแสงแดดไหม้ดำคล้ำเริ่มจางลง ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น เมื่อสัมผัสผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้ง เมื่อลองเปรียบเทียบกันจะเห็นว่าผิวขาวขึ้นจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ ถ้าคุณมีปัญหาแขนดำ ขาดำ ตาตุ่มดำ ผิวไม่สม่ำเสมอ เราแนะนำสูตรนี้ค่ะ มาลองทำตามกันนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ